สุวรรณประภาสมหายานสูตรในวงเล็บสุญญตาวรรค บรรดาพระธรรมอื่นๆทั้งปวงได้แสดงแล้วซึ่งสุญญตาคือความว่าง เหตุนี้แลในกาลบัดนี้จะกล่าวและอธิบายซึ่งความโดยสังเขป หมู่สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีพีชะโง่เขลาทึบทื่อน้อยด้วยปัญญาญาณ ไม่อาจรู้แจ้งโดยรอบทั่วซึ่งความหมายของสุญญตา ดังนี้พระสูตรบทนี้แลจึงกล่าวโดยสังเขป ด้วยอุปายะอันอัศจรรย์อันกล่าวถึงเหตุและสิ่งที่ทำให้เกิดคือปัจจัยทั้งปวง เพื่อแสดงให้แก่ผู้โง่เขลาทึบทื่อด้วยการเกิดจิตแห่งมหากรุณาคุณ บัดนี้ตถาคตจะกล่าวแสดงซึ่งพระธรรมอันวิเศษอัศจรรย์ ตามที่ตถาคตได้อธิบายแล้ว ได้ล่วงรู้ซึ่งดวงจิตของหมู่สัตว์ทั้งปวง ว่าอันร่างกายของเรานี้แล ไม่ใช่ของจริงแท้เป็นสิ่งหลอกลวงอุปมาด้วยการประชุมของอากาศธาตุคือความว่างเปล่านั่นเอง เปรียบเหมือนหมู่บ้านที่มีทางเข้าหกทางด้วยกัน แล้วมีโจรร้ายมาหยุดอยู่เบื้องหน้าหนทางอันนั้นแล้ว อันล้วนแต่ยืนอยู่ในที่ของตนล้วนแต่ไม่รู้จักกันและกัน อายตนะคือตาที่รับภาพ คือหู ที่จำแนกเสียงทั้งปวง คือจมูกอันสูดดมกลิ่นคือลิ้นที่รับรสติดใจชอบใจในรสชาติทั้งปวง อารมณ์ที่เกิดจากทางทั้งหกนี้แล ต่างก็มีปัจจัยของตนของตน อันวิสัยแห่งกิเลสทั้งปวงย่อมไม่เกิดตามเหตุปัจจัยอื่นๆนอกจากนี้ ก็ใจที่เป็นมายาดวงนี้ได้วิ่งแส่สายไปยังอารมณ์ทั้งหกนี้อย่างรวดเร็ว แล้วนึกคิดปรุงแต่งลวงหลอกแยกแยะทำทั้งปวง ดูแล้วเหมือนมนุษย์ในโลกวิ่งไล่ตามอากาศคือความว่างอยู่อย่างนี้ จึงถูกโจรร้ายทั้งหกทำร้ายเอามีแต่ผู้โง่เขลาเท่านั้นที่หลบหลีกไปไม่ได้ ก็ปกติของจิตนี้ย่อมอาศัยอยู่กับอายตนะทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ซึ่งต่างก็รู้จักหน้าที่ของตนแล้วคอยท่าอยู่ในที่ของตน อันเป็นไปตามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์ ก็จิตที่ไหลไปตามอารมณ์ทั้งหกประดุจนกที่ติดบ่วงของนายพราน ที่อยู่แห่งจิตนั้นก็คืออายตนะทั้งปวง ได้แต่คล้อยตามกิเลสทั้งปวงไม่มีการหยุดพักและปล่อยวางเลย อันร่างกายนี้เป็นสิ่งจอมปลอมไม่อาจเลี้ยงดูให้คงอยู่ได้นาน ผู้ใดจะคัดค้านห้ามปรามไว้ไม่ได้ และไม่มีผู้ใดเป็นเจ้านายได้ นั่นเป็นเพราะเกิดจากเหตุปัจจัยทั้งปวง ที่ประชุมกันแล้วจึงเกิดมี ไม่มีสิ่งใดจริงแท้ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ได้นาน ได้เกิดขึ้นมาแล้วเพราะความสำคัญผิดเป็นเหตุ อันเป็นไปตามกลไกของกรรมซึ่งสมมุติว่าเป็นการประชุมกันขึ้นของความว่าง มีดินน้ำไฟลมประชุมกันก่อขึ้นมีขึ้น อันเกิดและดับตามกาลเวลา และจะทำลายซึ่งกันและกันเอง อุปมาอสรพิษร้ายสี่ตัวอยู่ร่วมกันในหีบใบเดียว งูใหญ่ทั้งสี่คือมหาภูตรูปสีนั้นก็มีภาวะที่ต่างกัน อยู่เบื้องบนสองตัวเบื้องล่างสองตัวคือด้านละสองตัวเช่นนี้แล อันงูคือมหาภูตนี้ ก็จะต้องสลายสิ้นไปไม่มีเหลือ อสรพิษทั้งสองคือธาตุดินและน้ำก็มีลักษณะจมอยู่เบื้องล่าง อสรพิษทั้งสองคือธาตุลมและไฟมีลักษณะเบาจึงลอยอยู่เบื้องบน มโนวิญญาณทั้งสองภาวะนี้แล รวดเร็วแส่สายไม่อยู่นิ่งเลย แล้วไปรับผลกรรมของตนบ้างได้เป็นมนุษย์บ้างได้เป็นเทวดา บ้างเป็นสัตว์ในภูมิทั้งปวง ตามแต่ที่ตนกระทำมาเองแล้วตกสู่ห้วงแห่งภพทั้งปวง ก็เมื่อธาตุคือน้ำไฟและลมแตกดับสลายแล้วนั้น อุจจาระปัสสาวะที่ไม่สะอาดที่เก็บซ่อนอยู่ภายในก็ไหลออกมา สังขารนี้เป็นบ่อเกิดแห่งเชื้อโรคทั้งปวงหาความน่ารักน่ายินดีไม่ได้ อันเขาจะทิ้งไว้ในป่าช้าเหมือนกองซากไม้ที่ผุพังฉะนั้นแล ดูก่อนกุลธิดาคือโพธิวลึกสเทพ พึงพิจารณาธรรมทั้งปวงว่าเป็นอย่างนี้ แล้วจะหาสิ่งที่เรียกว่าเป็นมนุษย์และหาหมู่สัตว์ได้แต่ที่ไหน ซึ่งก็เป็นความว่างเปล่ามาแต่เดิมเหตุเพราะอวิชชาคือความไม่รู้จึงทำให้เกิดมี อันมหาภูตทั้งหลายเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นความไม่จริงแท้ แต่เดิมนั้นก็ไม่ได้เกิดมีภาวะทั้งปวงก็ไม่ได้ประชุมกัน ด้วยเหตุปัจจัยอย่างนี้แลตถาคตจึงกล่าวว่าธาตุทั้งหลายมิใช่ความจริงแท้มาแต่เดิม เมื่อประชุมกันจึงมีขึ้น แม้สังขารลักษณะของอวิชชาเองแต่เดิมก็หาไม่มี เพราะความจำได้หมายรู้ที่ลวงหลอกเป็นเหตุปัจจัย จึงประชุมกันแล้วเกิดมีขึ้นมาได้ เหตุที่ปราศจากซึ่งสิ่งใดๆจึงสมมุติชื่อว่าอวิชชา เหตุนี้ตถาคตจึงกล่าวชื่อว่าอวิชชา สังขารวิญญาณและนามรูปอายตนะทั้งหกทำให้เกิดผัสสะและเวทนา เพราะตัณหาความทะยานอยากทำให้เกิดชาติความแก่ความตายและความทุกข์โศก บรรดาความเป็นไปแห่งทุกข์ทั้งปวงนั้นเป็นอจินไตย คือเกินไปกว่าความคิดคาดเดา วัฏฏะสงสารไร้ซึ่งขอบเขตหมุนเวียนอยู่ไม่หยุดพัก แต่เดิมก็ไร้ซึ่งการเกิดจึงไม่ได้ประชุมกัน การไม่มีโยนิโสมนสิการจิตจึงปรุงแต่งขึ้น ตถาคตได้ตัดขาดแล้วทั้งสิ้นซึ่งทิฏฐิความเห็นที่ผูกมัดทั้งปวง ได้ใช้ดาบแห่งปัญญาญาณ ฉีกทำลายตาข่ายแห่งกิเลส ที่อาศัยคือขันธ์ทั้งห้านั้นแล ก็พิจารณาว่าเป็นสุญญตาทั้งสิ้น จึงบรรลุพระโพธิญาณเป็นกุศลที่ประเสริฐอย่างยิ่ง เปิดออกซึ่งประตูอมฤตแล้วถือเอาภาชนะแห่งอมฤตนั้น เข้าสู่อมฤตนครแล้วไปยังเรือนแห่งอมฤต ยังให้หมู่สัตว์ทั้งหลายได้บริโภคซึ่งรสแห่งอมฤตนั้น ได้เป่ามหาสังแห่งธรรมและย่ำมหาเพรีแห่งธรรม ได้จุดมหาประทีปแห่งธรรมและโปรยปลายฝนประเสริฐแห่งธรรมนั้น ตถาคตได้ทำลายซึ่งความโกรธแค้นทั้งปวงแล้วในบัดนี้ ได้สถาปนาธงแห่งธรรมอันวิเศษแล้วเป็นที่หนึ่ง ได้โปรดหมู่สัตว์ทั้งหลายในห้วงมหรรณพแห่งสังสารวัฏนี้ ตัดขาดความชั่วทั้งสามและความทุกโศกที่ไม่มีประมาณได้แล้วตลอดไป เพลิงแห่งกิเลสได้เผาหมู่สัตว์ทั้งปวงแล้ว เป็นผู้ไม่ได้รับการช่วยเหลือไม่มีที่พึ่งพิง ตถาคตได้ใช้อมฤตที่ฉ่ำเย็นและรสโอชา ให้เต็มเปี่ยมในชนเหล่านี้ทำให้ไกลจากความรุ่มร้อนได้ ในกัปทั้งหลายที่ไม่มีประมาณก็ได้เป็นผู้นำชนเหล่านั้นประพฤติธรรม และถวายบูชาเคารพต่อพระพุทธเจ้าทั้งปวง บำเพ็ญฝึกฝนด้วยความตั้งมั่นเพื่อมุ่งสู่พระโพธิญาณ เพื่อปรารถนากายธรรมที่จริงแท้ของพระตถาคตเจ้า เพื่อปรารถนากายธรรมที่จริงแท้ของพระตถาคตเจ้า ได้สละสิ่งทั้งปวงมีแขนขามือเท้าเป็นต้น สละแม้ศีรษะดวงตาไขกระดูกมันสมองและบุตรภรรยาอันเป็นที่รัก ทรัพย์สินและแก้วมณีมุกดาสร้อยสังวาล ทองเงินไวทูลและสิ่งของทั้งปวงอย่างนี้แล